โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็อยู่ผมนนเน่นะครับ นี่ก็พิโล Gunblade นะทุกคนแพทใหม่ล่าสุดนะมีการปรับ skill หนึ่งมานะจะเป็นเหมือนแบบลูกซองเออมันจะยิงออกแบบสามนัดเปิบเปิบอย่างเงี้ยสามแฉก แต่ยิงอัดอัดตัวไม่ได้
โยนมากูติดคีป
อ่ะพี่กูติดคลิป
เออโยนมาแม่งจังหวะนั้นติดคีปมันนอนใส่กูด้วย ได้
ทำงี้ให้ได้ตลอดใช่ปะ
ได้ตลอดนะมึง
ศัตรูหายไป
จังหวะเมื่อกี้เผื่อไปคลิกขวาใส่มันพอดีป้อมมันเลยยิง งั้นไม่ตายหรอก
เดี๋ยวกูปืนแก๊ปไล่ยิง
ไปได้ขวดอย่างวะมองไม่เห็นวะ
แม่งหวาดกลัว
เปิดคลิปอย่างวะนนท์
เออไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยฟ้าร้องฟ้าร้อง
Smackdown.
ฟ้าร้องแดด เออมันจะดึงกู้มันจะดึงกู้ ไปเอก ปุ๊บมันแรงอยู่นะเนี่ย มันเหมือนทำให้แบบว่าไอ้เม็ดเดียวที่โดนเหมือนโดนสามนัดไปแล้วอะ จากเมื่อก่อนนะ
ถอยไป
ไปเอก อึบไว้น้องอึบไว้พี่ช่วยฟันอยู่ สวยสวย
ตายมัน
ผมตายนะ
เรียบร้อย เอ่อ you peace
มึงใช้คำว่ามึงตายกูวิ่งรับป้อมให้กูเหลือเจ็ดสิบเลือด
กินเองหายนะกินเองหาย
มีคนมาเว้ยคนมาเว้ยมาด้วยวะ
นั่นน่ะกินเอกไปแล้วพี่ <laughs> ไปเอก
เรียบร้อยอีกไร
อันตีแม่งเลย เอ้ยติดคลิปติดคลิปแม่งมันซื้อคลิป
ศัตรูหายไป
ขึ้นบน
กินเอกกินเอกหายยาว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 ยาว
ไปไปบนไปไปบน ไม่ให้รักหน้าอะไรมันนะ อะไรมันนะ กินพี่มาวะไม่รู้ได้อะไรยังไงนะเดี๋ยวกูมาละ
เอ้ยได้ว่ะ
End to end, baby.
ผมมาอยู่พี่ล่าง
มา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 
พี่เน่งหายไปไหนวะ
ปาบไม่ไม่โดนกินเอกวะนี่อยู่ล่างเนี่ยอยู่ล่างเนี่ย
โอเคได้โอเคได้
ที่มีอันตินะเว้ย ใครก็ได้กูใส่โล่แล้ว เคนดีกว่า
ผมไม่มีนี่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องฟันว่ะต้องต้องฟัน
อันที่ไปพี่อ่ะ
นั่นแหละพี่พี่จะปิดชีพแล้วปิดชีพปิดชีพนิพพาน
ไปที่อ่ะพี่ไปที่ด้วย
เอ้ยผมวาร์ปรอวาร์ปรอพี่วาร์ปรอ
โอ้
ทำตัวทำตัวแบบ อ่า
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
นี่ข้าจัดไปสามแล้วเหรอ
โดนพวกเกา
งั้นกูไปออนไลน์ข้างบนดีกว่า
ทีมล่าได้ป่าวะเอ็งมีล่าปะไม่มีมันนาไม่พอเดี๋ยวพี่ซูมมาลักหน้าให้ไง
กลางหายนะ
ไอ้โคโค่มัน
แป๊บยังไม่มาไอโคโค่ กินเองอยู่กลางกินเองอยู่กลาง
ซูมแล้วน้องซูมแล้ว
ติดไป
เออเออนึกว่าไม่ได้
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เฮ้ยลาอ้อมหลัง
โอ้ยมันติดกูเลย
แม่มันจังหอม
กูมากูมาเคนเคนเคน
น้อง
ไม่มีอันติไม่มีอันติยิงสด ไอ้ที่นี่ก็ ยิงแม่งนะมาอืม อืม
อะไรอะไร
เอ้ยเนิร์ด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 
ส่วนทั้งเม็ดได้ให้มันเกิดเล่นดิ
เกมไม่มียูเกมไม่มียู
เออ
ขอปั้งเออ
มาอยู่มาอยู่ต่อได้ต่อได้ใครมาวะ
ไปหมดไปหมดไปหมดกินเด็กไปกินเด็กไป
รีมานาโดนฆ่าฆ่าได้ตัวนึงให้
มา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 
เคนจะเคนจะอันนี้แล้วพี่จะเดี้ยงแล้ว อ่าเออฝันดีครับน้อง
ตาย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 
บูม
เด็กๆไปน้อง
บูมพี่กูบูมเอาแล้ว quad kill หรือเปล่าจังหวะนี้
นี่บ้า หรือเปล่า
อ่าจบ
นี่ไงฟอร์ดคิว
ปิดตำนานไอเสือร้าย
มันต้องไอคอนชิ้นแรกว่าวะ
อืมอัดหน้าเลยกูอะ สวย
End to end, baby.
ไม่มีอันติวะใช้ไปแล้ว
โมจิโมจิ
อ่า
โบ
เจ๊เพิ่งมา
เ
มันเท่าไหร่วะ skill หนึ่งถ้ามันโดน สามนัด
ใครวะ
ไม่มี ulti พี่ผมไม่มี ulti
ถือว่าเป็นการทักทาย
บอกแล้วเลยขันเป็นปลา
ข้างล่างมันกี่ตัวแล้ววะ รูบนรูนจริงพี่
เขียนอยู่ในป่า
พี่ตามมาแล้วพี่ตามมาแล้ว
อ๋อเฮ้ยล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้า ใครอยู่ในป่าหรือสี่ถามว่า
ไอ้คิมได้เปล่า
ว้าผู้ดาวอ่ะ
เอาเอาไอ้แทนดิ
ตีน้องกูจะวูบเอา
They tagging one of our buildings.
พี่ผมส่องไว้เมติ
พี่เอกมันก็เดาผมเลย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อันนี้ขอให้ได้อันติใส่พี่กู เฮ้ยแปนอึบไว้วิ่งมาทางนี้
Straight up erase the Hellborn Tower, yo.
มันคงไม่น่าจะไล่แล้วมั้ง กูเดินใส่เลย นู่นมันอยู่นู่นแล้ว
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไม่มีอันเตะผมไม่มีอันเตะ
สลองพี่ก็ได้
ไปไหนวะ มันวิ่งกลับมาแสดงว่าเพื่อนมันกำลังมาหรือเปล่า
มันเซอร์เวย์หรือเปล่า
เป็นไอคอนมาแล้ววะ
ไล่เพจเร็วเออมานะไม่มันหมดอะ
มันต้องคู่
เอ้ยมันโยนเคนมามันโยนเคนมาเอ้ยมันไอ้นี่เปล่าเอ้ยมันมัน
ผมมีได้อยู่พี่ผมมีได้อยู่
โอเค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  อย่าโดนตันแปนอย่าโดนตันสวย
แม่มันจะหอมฉุย พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่เด็กๆ
แล้วกูตาย
ไม่รู้จัก
ดีดี
ตบกูยังลูก
They tagging one of our buildings.
มันน่าจะมีเกิดป่ะไม่มีสวย
ไม่มีเกิดมีแค่เกิบ
ไอเสือปุ๋ยแถม
มันชื่อเพลงว่าอะไรผมลืม
ยา
อะไรหนุ่มอะไรบ้านๆอะไรสักอย่าง
อ้าวไอ้เหี้ย นึกว่าเราตัวนี้
หนุ่มเสื้อปุ๋ยหนุ่มเสื้อปุ๋ย
เข้าปะทะตรงนี้
มาเลยมาซูมให้หน่อย
ว่าพี่
เดี๋ยวเราหนึ่งเราหนึ่ง
อุ้ยเขียนมันมาแล้วพี่
เฮ้ยมันอยู่ไปแล้วอยู่ไปแล้วอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวซูมแล้วซูม
โอ้โหสามตัว แม่งว้ามาเยอะเกิน
ว่าเป๊ปบิงแน่เลยวะ
ผมแก้ว่าปะ
เล่นได้เว้ยเล่นได้เว้ยเล่นได้เว้ย อย่าไปหยองอย่าไปหยอง กูยิงจริงปะวะกูอยากรู้มากเลย
อันนี้มันใส่หมวกเขียวแล้ววะ สวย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  สวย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 แบบบิงยังวะอ๋อยังยังยังอยู่นู่นอยู่นู่น พี่กูมานาแบบ ยาวๆแต่กูมานาหมด
ไอคอนนี่เนาะ
Gunblade ไอคอน
พี่กูชวน
มันจะฮาไปนะพี่
ชวนซื้อไอคอนมาอยู่
สายซูมก็ต้องงี้แหละเนาะ กายภาพเยอะละ
มันต้องออกชิ้นแรกอะไรเอามาเก็บชาร์จก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พาเจอหิน พี่เมียนติ อ่าน้องกูจากลากูไปละ
ถ้าพี่ผมต้องขายก่อน
อันนี้มีเกิดไม่ใช่เหรอเพื่อน
ผมว่าถ้าใกล้จะตายไม่เกิด
เอ้ยขอหนึ่งทีหนึ่งโอ้โห เออ
ก็ได้ไป
เฮ้ยไอ้กินิก
เออนี่นี่นี่มาแล้ว
เคลียร์คลิปวันนี้เคลียร์คลิปคลิปเยอะๆวะ
ด้วย
มันสะท้อนว่ะ
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอเริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
สวยสวย เท่าไหร่แล้วพี่เท่าไหร่แล้วไอคอนเท่าไหร่แล้ว
ตบกูยังลูก
เสร็จแล้ววะ
อ้าวไม่มีเกิด
ตายละ
We're on a roll, crew.
เป๊ปมายังไม่บิง
โอ้
They
อ๋
พี่
tagging one of our buildings.
อ
มาเรื่อย
ตายตายเฮ้ยเฮ้ยทีเดียวเอง
แม
ตาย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 ่
มันจังหอมฉุย
อ่าอันนี้อะไรนะซึมเศร้าอันนี้ซึมเศร้า
ไอคอนกูขึ้นอะไร อะไร อะไร
End to end, baby.
เอาไปหนึ่งเม็ด
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
สโลหมดสโลหมดสโลหมด
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอโอ้ไม่รู้จัก
เอ้ยเกิดนั่นอะ
เกิดเกิดไป
มองไม่เห็นปะ
They tagging one of our buildings.
ไม่ถึงไม่ถึง
ต้องการต้องการ
อีกทีหนึ่งพี่ พูพูอีกทีพูอีกทีป้อมแตก
ไป ตัดรูนแป๊บ
The Legion straight up erased the Hellborn Tower, yo.
ขอขอสักเม็ดก่อนก่อนไป
double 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 double
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
พี่กู test ระบบก่อนไปสักเม็ด
ตัดก่อนตัดรูนแป๊บ
ลบทอนแล้ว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  อยากตายแล้วว่ากูตายโอเค
เดี้ยงดีกว่า
This is my turf, you toy.
พี่ลบสะท้อนให้พี่แล้วนะ
เออพี่พี่โดนกินเน็กกับนั่นเฉยๆ
เกิดไปแล้วนี่
มันนี่เกิดปะ
พี่รีบเข้าไปในระยะให้ไอคอนได้
ได้
มันไม่ตายในระยะปะ
ไม่ตายว่ะ
เออมันต้องพี่ต้องหยุดลองกดเมาส์ไปชี้ที่ไอคอนมันจะมีระยะอยู่มันต้องในนั้น
อีสองชาร์จอีกสองชาร์จอีกสองชาร์จสองชาร์จสองชาร์จ
บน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 
กูมันกูแค้นว่ะ
เฮ้ยไปบิงว่ะ
แม่ง
กินเอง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 วิ่งผ่าน เอ้ยเยี่ยนตีไม่ทันมึงเอ้ยรักหน้าสัตว์
โอ้ไม่รู้จัก
มึงแทนเลย
ตบกูยังลูก
มันโลมันโลมันโลเอาตายเลยเลย
เอ้ยไม่ทัน
ลามาลามา
เหี้ยเดี๋ยวตีมากกว่า
เกิดมาตีไม่เข้านะเกิดมาตีไม่เข้านะเปิดไว้ให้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  สวยสวยอย่างนี้เรียบร้อยฝันดีครับน้อง ครบยังพี่ครบยังครบแล้วดิ
ครบแล้วครบแล้วแล้ว
ครบแล้วไหนลองลองกดหน่อยดิ
ปิว
ลองกดดิลองลองไปลองพูดด้วยพูดพูด โคตรเร็วเลย ซูมมันดิซูมมันดิ
ซูมหน่อยดิ มือแม่งเก็บมือแล้ว
อุ้ยเหี้ย
มือเก็บไปแล้วแต่ลูกลูกออกไปก่อนอย่างเงี้ย
เออ
เหี้ยมือโคตรเร็ว
ขั้นสามเลยก็ได้นะพี่
เออขั้น
ทำอะไร
น้อง
ทำอะไรก็ดูกระฉับกระเฉงไง เรียน พี่นุ๊กกูยิงฟรีพี่นุ๊กกูยิงฟรี
ว้า
ไม่เคยยิวแต่กูนะทีเมื่อกี้
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอโอ้ไม่รู้จัก
Is it too hot for
ตบกูยังลูก
ซูมซูมต่อโอ้โหมืด
you?
The Legion straight up erase the Hellborn Tower, yo.
หมายถึงเมื่อกี้มันไม่ตายไงในเม็ดแรก
อ๋อไม่รีอ่ะ
เดาไม่ทันอืม หากินมองกัน โผล่มาดิ
รู้กูรู้กันพี่รู้กัน
รู้กันรู้กันรู้กัน
พี่กูมีมานาใช้ตลอดทั้งปีอ่ะ
เออ <laughs> เด้งอย่างไวเลย มานอนใส่กูไอ้โคโคล่าโดนกูแล้วแหละ
เฮ้ยเทเทมันสักเม็ดดิเทมันสักเม็ดดิ
เอาไปเม็ด หนึ่ง
อืมครึ่งหลอด
กลับบ้านอีกแล้วเลย
นั่นบอกกูเพิ่งมากูกลับอีกแล้ว สโลแล้วสโลแล้วสโลแล้ว ตาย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 
I'm coming up.
กำลังง้างมือเลยเมื่อ
เคนทำ บี เค บี ตายตายแล้ว
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ยิมเกือบตาย
โอ้ไม่รู้จัก
Ha!
ตบกูยังลูก
End to end, Legion straight up erase the Hellborn Tower, yo.
ใครกดเห็นวะ
อ้าว
ใครจะไปไหนวะ อ้าวเกิดมามีนิดเดียว ผมก็ไม่นิดเดียวนี่หว่าลากมาเพื่อนลากมา
นิดเดียวเยอะเลยเยอะ
เออขังขังกงขังปิดนิพพาน
มานาแม่งไม่หมดว่ะ ใช้ได้เรื่อยๆว่ะ
อดีมันต้องทาฟ้านะมันรู้ไหมเนี่ย ใครให้ได้กูวะ
ผมเองพี่
นี่ซูมันหัวมังกร
เรียนตีกำลังมา
<laughs> สองเม็ด เรียบร้อยเลยวูบ เฮ้ย บี เค บี เว้ย บี เค บี เว้ย
Ultimate Art. This is my talkie toy.
แม่ มันจะหอมฉุย โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เฮ้ยเฮียพี่กูซูมไม่เข้า
พี่หันหลังมา
อ๋อพี่กดซูมตัวนู้นตัวหลักไม่ใช่เคนตัวหลัก
The Legion straight up erase the Hellborn Tower, yo.
กดยามนึงกดยามนึงเจ็บเจ็บ
มีกระเด้าด้วยกูเหลือจะเชื่อ
สามไม่มีอันตีนะเดี๋ยวรอตัดให้ ไอ้กีเน็กเข้าพี่กูแน่ นุ้ยเชื่อใจเจแปนใช่ไหม
ได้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  เล่นดิพี่เล่นดิ
อืมไป
แต่ไม่เล่นกูเล่น เอ้าเฮียมีหวาด
โอ้โห
โอ้ยสวยแปนสวยจัด
เอาพี่ออกกันดิผม
พี่บอก นี่มัน
พี่พี่แบนตีใส่มา <laughs> ตัวกูเลยไปนู่น
ตัวหลังพี่ตัวหลัง
ยิงพี่ยิงพี่ยิงเออ
ถอยพี่
ซูม เป๊ปมันจะเข้าเป๊ปมันจะเข้าเป๊ปมันจะเข้าเอาเป๊ปมันเข้าแปน แย่แล้วพี่แย่แล้วแย่แล้ว
วิ่งมาเว้ยเพื่อนวิ่งมา
เออ
แบบเนี้ย
ซูมต่อซูมต่อเออ quick scope
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ซูมไปนั่นต่อซูมไปนั่นต่อ
ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
พี่บอกกี่มอพี่ไม่ขึ้นกี่มอต่อหรอ
แต่นั้นจะแบน
ไม่ขึ้นกิมมอต่อหรอ
ไม่น้องไม่
กล้าขนาดนี้พี่ไม่ต้องกลัวตายหรอก
ไป full เลย full option อ่ะ
ก็รู้แต่พี่ออกเรียนเตรียมมาก่อนนะ
อ๋อกี่มอแทงขวดอ่ะ พร้อมลั่นพร้อมลั่นพร้อมลั่น ลบทอนแล้วลบทอนแล้ว
Back to back, y'all.
กูโดน กินเน็กกับ
พี่กูโดนล้วง
Someone likes to get spanked.
เออ ไม่ทันเล่นกัน พี่เลย
มันไม่เจอวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชิวชิวมันมันหนีแล้วมันออกมันออกแล้ว
ลาเกิดไปแล้ว
อืม
กูไม่มีอันเตียเฮ้ยนี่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 
ล็อกไม่ทันวะ
เฮียดาคูดาวอ่ะ
A Hellborn barracks has been slashed.
ฟินปิ้วปิ้วฟินปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้วปิ้ว เปิดประตู โอ้ยเชี่ยกดเบอร์เสิร์กมาเลย นี่เคนมารออยู่พี่วะแบน กูจะเข้าให้สักหน่อย
ตัวเราเข้าผมเต็มเลย
ไอพี่มาพี่มาพี่มา มาแล้ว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  ได้หมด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  มาไว้มาไว้มาไว้ พร้อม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 เล่นพร้อมเล่น
พี่กูมีสองเม็ดแล้วว่ะ
สองเม็ดแล้วสองเม็ดแล้วฮอนคูฮอนคู สามเม็ดสองบาท บาทละ
มึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูครับน้อง
I'm coming up.
ดูทุกคนดูคนดูทุกคนวิ่งหาผมดิ
ดูมันวิ่งดิดูวิ่งดิดูวิ่งดิ
ไปไปไปเล่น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 
ดูทุกคนวิ่งวิ่งหากูกันไอ้เหี้ย
แล้วกูเข้าไปไงเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยมันอยู่กูแล้วน้องสวยสวยสวย กูอยู่กลางสมรภูมิรบ
Someone likes to get spayed.
อ้าวหมดเลยเหรอ
End, baby.
หมดแล้วเลย จี จีแล้ววะ
อย่าดูอย่าดูวิ่งหน้าตาผมก็ดีพี่ไอ้
จนมันแบบเหลืออดจนแบบไอ้เหี้ยไข่ไก่กูอยู่ก่อนละ
แม่ ไม่ว่าพี่มันจะเอาผมทั้งเกมอะไอ้เหี้ยไม่แบบ อะไรวะ พี่ก็เอากูไม่ได้เลย
เดี๋ยวแปนช่วยไงเดี๋ยวแปนช่วย
เดี๋ยว
รักหน้าเนี่ยวะ
อยู่บออยู่บอ
ไอ้รักหน้าเกมเมื่อกี้กูแค้นมึงเล่นรักหน้าเกมนี้กูก็แค้น
เกมนี้ผมฮอตจัดเลยผมฮอตจัดอะมีแต่คนแบบวิ่งเข้าหา
เออฮอต
โซฮอตเลยอะ
มันอยากอยากจับมือเลย
<laughs>
รักหน้าไหนวะกูแค้นเกมเมื่อกี้มันพิมพ์ไม่เยอะ
The Legion straight up erase the Hellborn Tower, yo.
มันพิมพ์ไปด้วย
อืม โดนไปสองเม็ด
A Hellborn Barracks has been slain. Hellborn Barracks has been slain.
อ๋อพี่เอาเปล่าเอาเปล่า
Ultimate Art. I'm all city, y'all. Back, y'all.
ลบทอนแล้วลบทอนแล้วลบทอนแล้วเอ้ยมันอยู่อยู่ผมพี่ยิงมัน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 
กูมี damage มากมั้งน้อง
ยิงมัน เออ
Ain't a burner here, kids.
แค่ยิงก็พอ ไอ้พี่กูไอ้นั่นออกก่อน เอออย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู สวย
Hot streak.
The Legion straight up erase the Hellborn Tower, yo.
กระสุนมันไม่ออกเลย แม่ง
We're on a roll, crew.
มือมือเสร็จแล้วแต่กระสุนยังไม่ออก
<laughs> ไอ้จี
อ่ะโอเคทุกคนเกมนี้ Gunblade ก็มานี้ผมฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็มานี้
อยู่ดึงไหม
ไปละบายครับ
หาของทิ้งเลยเหรอ